ประโยคเยอรมันสั้นๆเข้าใจง่ายดีมันโอเคนะ d a s it in ordnung เดี๋ยวฉันจะอยู่ช่วย Is w e a t e r a b e b h e l t e n มันเป็นไปไม่ได้หรอก d a s it garnicht möglich ฉันไม่เข้าใจสักคำ Ich habe k l y w o o verstanden. ฉันค่อนข้างเครียด Ich habe ziemlich viel Stress. มันคงจะแย่มาก Das wäre sehr schlimm. ทำไมเธออารมณ์ไม่ดี Warum bist du so recht g e l a u t ฉันรู้สึกไม่สบายใจ Das ist mir อุนอันกนิมฉันคิดว่ามันแย่อิชฟินเดอร์ฉันต้องอดทน ich must get haben. อิชมุสกดูเอจฮาเบนเขาผู้หญิงไม่ค่อยตรงเวลาซีอิชเซอฟส์อุนพลิชมันช่วยได้แค่แป๊บเดียว ดัส e ิล n u r ูร์คอ e แล้วพบกันใหม่บิสดันจ้า